Suzuki GS หนึ่งพันสองร้อย SS หวนคืนสู่ความแข็งแกร่งแห่งยุคทองของมอเตอร์ไซค์พันธุ์แท้ ในยุคที่รถมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ มุ่งเน้นการใช้วัสดุน้ำหนักเบาอย่างอลูมิเนียม เพื่อสมรรถนะสูงสุด โครงสร้างเหล็กอันแข็งแกร่ง อันเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมของรถจักรยานยนต์กลับค่อยๆเลือนหายไปจากตลาด ทว่า Suzuki GS หนึ่งพันสองร้อย SS ได้ปรากฏตัวขึ้น เสมือนการหวนรำลึกถึงยุคสมัย ที่ความทนทานของโครงสร้างเหล็ก มีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่ง Endurance อันเลื่องชื่อในอดีต แม้ชื่อ GS หนึ่งพันสองร้อย SS อาจไม่คุ้นหูนักสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับผู้ที่หลงใหลใน Suzuki อย่างแท้จริง นี่คือรถจักรยานยนต์ที่มีเรื่องราวเบื้องหลังอันน่าสนใจ แม้ว่าชื่อรุ่นจะขึ้นต้นด้วย GS ซึ่งโดยทั่วไปใช้กับรถจักรยานยนต์แบบ สอง วาล์ว แต่ GS หนึ่งพันสองร้อย SS คันนี้ กลับติดตั้งเครื่องยนต์ ดี โอ เอช ซี สี่สูบระบายความร้อนด้วยน้ำมัน ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ สี่ วาล์วที่ยกมาจากตระกูลเบนดิตอันทรงพลัง ให้พละกำลังที่หนักแน่น และแรงบิดที่ยอดเยี่ยมในทุกรอบเครื่องยนต์ การถือกำเนิดขึ้นของ GS หนึ่งพันสองร้อย SS เป็นการผสานความลงตัว ระหว่างความทรงจำในอดีต และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของ Suzuki ย้อนกลับไปในยุคแรกเริ่ม รถจักรยานยนต์ GS รุ่นต่างๆ เป็นที่รู้จักในฐานะรถสองวาล์วที่มีความทนทานเป็นเลิศ ก่อนที่จะพัฒนาสู่สายพันธุ์ GSX ที่ใช้เครื่องยนต์ สี่ วาล์วอันทรงพลัง การปรากฏตัวของ GS หนึ่งพันสองร้อย SS จึงเป็นการหวนคืนถึงภาพลักษณ์อันแข็งแกร่งของ Suzuki GS พันในอดีต ซึ่งเป็นรถที่สร้างชื่อเสียงให้กับ Suzuki ในด้านความทนทาน และสมรรถนะสูงในการแข่งขันระดับโลก ความร่วมมืออันยาวนาน และความแน่นแฟ้นระหว่าง Suzuki และโยชิมุระ ในการแข่งขัน Suzuka แปด ชั่วโมง Endurance Road Racing ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำในยุคนั้น รถแข่งส่วนใหญ่ ก็ยังคงใช้เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศแบบ สอง วาล์ว และเทคโนโลยีเฟรมอลูมิเนียม ก็ยังไม่แพร่หลายมากนัก Suzuki ประสบความสำเร็จอย่างสูงในการแข่งขันนี้ โดยรถแข่งที่ใช้เครื่องยนต์ และโครงสร้างอันแข็งแกร่งเป็นพื้นฐาน Suzuki ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรายแรก ๆ ที่นำเทคโนโลยีเฟรมอลูมิเนียมมาใช้ ในรถจักรยานยนต์รุ่นอื่น แต่รอบนี้กลับสร้างสรรค์ GS หนึ่งพันสองร้อย SS ด้วยเฟรมเหล็กกลม ที่ให้ความรู้สึกคลาสสิกแต่แข็งแกร่งอย่างน่าทึ่ง เพื่อเป็นการคารวะยุคสมัยแห่ง ความเป็นชายชาตรี ในวงการรถจักรยานยนต์ ที่เน้นความโดดเด่นด้าน